สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป หก วันนี้โจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วนนะคะโดยครูชนิดาแก้วสุกใสจากโรงเรียนบ้านตลิ่งสูงนะคะดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งแพรไหมมีเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาทซื้อชุดนักเรียนไปเศษสามส่วนแปดของเงินทั้งหมดซื้อเครื่องเขียนอีกเศษสองส่วนห้าของเงินที่เหลือแพรไหมจะเหลือเงินกี่บาทนะคะ ดูนะคะเขียนเป็นแผนภาพก่อนนะคะ เศษสามส่วนแปด อ่า อ่านะคะเศษสามส่วนแปดอ่าตัวนี้นะคะ แป๊บนึง เศษสามส่วนแปด อ่าตัวนี้คือเศษสามส่วนแปดอ่าตัวนี้คือเศษสองส่วนห้าที่เหลือคือสามใน อ่านะคะเหลือสามส่วนเหมือนกันเอาดูตัวอย่างวิธีทำขั้นตอนที่หนึ่งหาจำนวนเงินที่เหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาท ก็คือจำนวนเงินใช่ไหมคะที่มีซื้อชุดไปเศษสามส่วนแปดของ ของนะคะของอ่าปากกาแป๊บนึง ของนะคะเน้นที่คำว่าของของก็คือเครื่องหมายคูณอ้าวคูณ หนึ่งพันหกร้อย แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ศูนย์ ศูนย์คำตอบคือหกร้อยบาทเพราะฉะนั้น หนึ่งพันหกร้อย ลบหกร้อย เหลือ หนึ่งพัน บาทแพรไหมเหลือเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะเอาต่อไปซื้อเครื่องเขียนอีกมีเงินอยู่ หนึ่งพัน ก็ของเหมือนกันอ ของเงินที่เหลือนะคะ อของเงินที่เหลือ แป๊บนึงแป๊บนึงมันกระโดดแล้ว ของเงินที่เหลือ ของของก็คือเครื่องหมายคูณเศษสองส่วนห้าคูณห้าหนึ่งห้า ห้า สอง สิบ ห้า ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมคะก็คือสองคูณสองร้อยเท่ากับสี่ร้อย หนึ่งพันลบสี่ร้อยเหลือหกร้อยคำตอบคือ หกร้อยนะคะนี่คือแพรไหมเหลือเงินต่อไปตัวอย่างข้อที่สอง ชาวสวนจัดแปลงจัดแปลงพื้นที่สวนสำหรับปลูกทุเรียนเศษสองส่วนห้าของเนื้อที่ทั้งหมด ปลูกเงาะเศษสี่ส่วนสิบของเนื้อที่ทั้งหมดคงเหลือที่ดินสำหรับปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวนเศษสี่ส่วนเศษจำนวนสี่ไร่อยากทราบว่าชาวสวนมีที่ดินทั้งหมดกี่ไร่นะคะเอาอันนี้คิดอ่าเศษสองส่วนห้าทำไมมันมีสี่เศษสี่ส่วนสิบทำไมมันมีสี่เท่ากันใช่ไหมคะอันข้อนี้ อ่า ข้อนี้นะคะ ทำคล้ายๆกับข้อที่ครูให้ทำเลยนะคะ อ่าหาปากกาแป๊บนึงก่อน อ่า อ่าอ่าข้อนี้นะคะคอรนอของห้าและสิบก็คือสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้แบ่งออกเป็นสิบส่วนใช่ไหมคะแผนภาพนี้ออกเป็นเป็นสิบส่วนเอาตัวนี้เศษสองส่วนห้า คูณเท่าไหร่ที่มีส่วนเป็นสิบก็คือคูณสองก็คือได้เศษสี่ส่วนสิบเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือสี่ส่วนสิบ สี่ส่วนสิบเศษสองส่วนห้า จะเท่ากับเศษสี่ส่วนสิบนะคะนี่คือตัวที่หนึ่งเอาตัวที่สอง สิบอยู่แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือสี่ส่วนสิบ เหลือ เอาใช้ไปก็คือใช้ไป กี่ส่วนนะคะก็คือเป็นเศษแปดส่วนสิบเหลือเท่าไหร่คะเศษสองส่วนสิบเศษสองส่วนสิบจะเท่ากับสี่ไร่นะคะเอาดูข้อตัดไปตัวเวลาคิด คือชาวสวนใช้พื้นที่ปลูกทุเรียนและเงาะคิดเป็นก็คือเอามาบวกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ อ่า ปากกาให้อีกแล้วอ่ะ บวกใช่ไหมคะเมื่อกี้เศษสองส่วนสิบก็คือเศษสี่ส่วนสิบใช่ไหมที่ครูทำให้ดูแล้วก็คือเศษสี่ส่วนสิบบวกเศษสี่ส่วนสิบก็คือได้เศษแปดส่วนสิบอ้าวเศษสองอ่ะที่เหลือคือปลูกข้าวโพดคือเศษสองส่วนสิบเมื่อกี้จากข้อเมื่อกี้เลยของเนื้อที่ทั้งหมดเอาแต่ชาวสวนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไปจำนวนสี่ไร่ จะได้เศษสองส่วนสิบของเนื้อที่ทั้งหมดคิดเป็นสี่ไร่เมื่อกี้ที่เหลือเศษสองส่วนสิบก็คือสี่ไร่ พื้นที่เศษสิบส่วนสิบของเนื้อที่ทั้งหมดเนื้อที่ทั้งหมดคือเศษสิบส่วนสิบนะคะคิดเป็นสี่เอาคิดเป็นทำไมตรงนี้ได้อย่างดอก บรรทัดนี้คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ จำได้ไหมเอ่ย หลังคูณหน้าหลังคูณล่างส่วนหน้าใช่ไหมคะก็คือ สี่คูณ สิบส่วนสิบ สิบส่วนสิบก็คือหนึ่งนะคะคูณหนึ่งส่วนเศษสองส่วนสิบใช่ไหมคะอ่าคราวนี้ ถ้าอยู่ในรูปนี้ในรูปเศษส่วนตัวนี้ในรูปเศษส่วนตัวนี้นะคะมันก็คือหารก็คือ อ่าสี่หารด้วย เศษสองส่วนสิบ อ่าเวลาคูณเวลาหารเศษส่วนสี่หารด้วยเศษสองส่วนสิบใช่ไหมคะก็คือกับเศษสี่คูณสิบส่วนด้วยสองใช่ไหมคะก็คือสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบเพราะฉะนั้นชาวสวนมีพื้นที่ปลูกที่ดินทั้งหมดคือยี่สิบไร่นะคะอ่าตรงนี้เราใช้บัญญัติเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตอนเรียนป ห้า นะคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยเอาดูข้อถัดไปครูจะให้ทำนะคะข้อนี้ในแบบฝึกหัด นะคะหน้าแปดสิบห้าข้อสามเดี๋ยวครูอธิบายก่อนข้อนี้นะคะแม่มีผักชีเศษหนึ่งส่วนห้าของเงินที่มีอยู่ซื้อเนื้อสัตว์ไปเศษหนึ่งส่วนสองของเงินที่มีอยู่แล้วนำเงินที่เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไปซื้อผลไม้ แม่ซื้อของทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ ข้อนี้นะคะ ครนของ ห้า อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอ่ะ คอรนอของ หายหายแป๊บหนึ่ง อ่ะคอรนอของสอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหายอีกแล้ว คอรนอของ อ่ะ คอรนอของห้าและสองคอรนอของห้า คอรนอของ ห้า ห้า คอรนอของห้า ทำไมเขียนไม่ติดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะคอรนออ่ะคอรนอของห้า คอรนอของห้าและสอง เอ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง อ้าวคอรนอของห้า แป๊บหนึ่งหายอีกแล้วหาปากกาแป๊บหนึ่ง เอาคอรนอของห้า และสองก็คือสิบเหมือนกันคอรนอของห้าและสองคือสิบเพราะฉะนั้นเราต้องทำแผนภาพออกเป็นกี่อันนะคะแนวคิดก็คือสิบอันใช่ไหมคะคือสิบช่องเท่าๆกันเลยพอสิบช่องเท่าๆกันใช่ไหมคะอ่าสิบช่องอ่าทำเอาเราไปคิดในเศษกระดาษนะคะเศษหนึ่งส่วนห้า คูณอะไรที่มีส่วนเท่ากับสิบก็คือคูณสองใช่ไหมคะสองใช่ไหมคะก็คือกลายมาเป็นเศษสองส่วน สิบใช่ไหมคะต่อไปเศษหนึ่งส่วนสอง คูณอะไรที่มีส่วนเท่ากับสิบก็คือคูณ ห้าใช่ไหมคะ ก็คือเศษห้าส่วน สิบใช่ไหมคะอ่า อ่าเศษห้าส่วนสิบเดี๋ยวกูหาปากกาแป๊บนึงเผื่อมันจะอยู่ เขียนไม่ติดอีกแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวหาอีกเขียนเมาส์ก็ได้อ่ะ แม่ซื้อของทั้งหมดอ่ะนะคะตัวนี้ ตรงนี้แบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกันนะคะ เอาสิบส่วนแล้วเท่ากันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเท่ากันตัวนี้ ระบายสองช่องใช่ไหมคะก็คือเศษสองส่วน สิบอ่าตัวนี้ระบายห้าช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็กลายเป็นเศษห้าส่วน สิบใช่ไหมคะนี่คือตัวนี้เหลือเหลือเท่าไหร่คะ ก็คือเศษสามส่วนสิบ สามส่วนสิบคือเงินที่เหลือเหลือเหลือเงินก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทใช่ไหมคะอ้าวนี่คือแผนภาพนะคะดูนี้ภาพของครูไม่สวยต่อไปวิธีทำวิธีทำ อ้าววิธีทำนะคะอันดับแรกเลยแม่ซื้อ ผักชี และเนื้อสัตว์นะคะแม่ซื้อผักชีและเนื้อสัตว์ก็คือเศษหนึ่งส่วนห้า บวกเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ก็คือครูทำไปแล้วก็คือกลายมาเป็นเศษเจ็ดส่วนสิบใช่ไหมคะของ ของอะไรคะของเงินที่มีอยู่นะคะของเงินที่มีอยู่อ่ะต่อไป เงินที่เหลือเงินที่เหลือนะคะแล้วนำเงินที่เหลือ อ่าเงินที่เหลือ เงินตรงนี้นะคะเงิน เงินที่เหลือหนึ่งร้อย แปดสิบ บาท แปดสิบบาท นะคะอืมต่อไปจะได้ จะได้ครูเขียนไม่สวยจะได้อ่าก็คือเศษสาม ส่วนสิบ ของ เงินทั้งหมด คิดเป็น คิดเป็นเท่าไหร่คะ คิดเป็นครูเขียนไม่สวยนะคะเขียนกับเมาส์คิดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะอ้าว เพราะฉะนั้น ซื้อของต่อข้างล่างเลย เมาส์กูอยู่ไหนแล้ว อ้าว ต่อข้างล่างนะคะ ซื้อของนะคะซื้อของ อ่าก็คือ เศษ ตรงนี้ก็ได้ ซื้อ หาปากกาแป๊บนึงครูเขียนไม่ได้เลยอ่ะ อ่ามันหายอีกแล้ว ปากกา ซื้อของ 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 ซื้อ ซื้อของเขียนไม่ได้เลยอ่ะ ซื้อของ ซื้อของไปเศษสิบส่วนสิบ ถ้าใครอ่านไม่ออกไปดูตัวอย่างก่อนข้อข้อข้อก่อนหน้านี้นะคะของเงินทั้งหมดคิดเป็นของเงินทั้งหมดคิดเป็น คิดเป็นนะคะ คิดเป็น คิดเป็น หนึ่งเอาการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เมื่อกี้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ ทำยังไงต่ออันนี้ให้นักเรียนคิดเองและก็ทำเองนะคะส่งครูมาหนึ่งข้อสำหรับพรุ่งนี้นะคะอ่าสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ